งานกับพี่เบกกี้เป็นยังไง
ผมให้เป็นตุ๊กตาทองคำในรายการทิ้งไว้ไว้กับตู้อยู่แล้ว
รายการคุณเอง
รายการของผมเอง skill การแสดงของเขานี่คือเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้านี้
ได้ละได้ละ
แปลว่าอะไร
แต่คือพี่เบกกี้น่ารักมากแบบว่าเขาแบบ friendly มากอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเก่งกว่านี้ ถ้าเกิดได้ร่วมงานกับเบกกี้ แต่พอได้ลองเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งเลยครับ เพราะว่าเขา friendly กับเราสองคนมาก
มีนางเอกก็ต้องมีพระเอกอะเนาะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างพระเอก inner จัดเต็มมาก
ใครเป็นพระเอก
ๆ
เอาจริงๆใครเป็นพระเอก
ผมยังงงอยู่เลยใครเป็นพระเอก
สำหรับผมผมคิดว่าพระเอกก็คือวิลเลียมแหละ ผู้เสียสละก็ต้องได้รับซีนใหญ่เป็นธรรมดา
อ่ะผมว่าผมเป็นพระเอกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะขอแบบ professional หนึ่งสองสามเข้าบทครับ จริงๆฮาโลวีน
ไม่ใช่คนละ
ไม่ได้มันตอนนั้นมันซึมเกินนะดิ
โอเคโอเค
ตอนตอนแรกผมคิดว่าเออดูจากซีนอะไรเงี้ยก็ก็เป็นผมแต่ว่าตอนที่เหมือนพอดูเยอะๆเราก็เออเหมือนเราเป็นเราเป็นฝ่ายซึมซะเยอะกว่าไม่ควรไม่ไม่น่าจะเป็นพระเอกอะไรเงี้ยก็จะคิดเป็นพี่นัทมากกว่าเออมาเลยเป็นเบกกี้เป็นเบกกี้นะ
แกกลับไปเถอะ
เฮ้ยเบกเราคุยกันแล้วนะเว้ยแกอยู่นี่ไม่ได้ในโลกนี้เราตายแล้วนะเว้ย
นี่อยู่เลยเราจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะ เราขออยู่ตรงนี้เฝ้ามองเขาอยู่ตรงนี้ อาจจะทรมานน้อยกว่าก็ได้
เก็บมาหมดเลย
สำหรับมุมมองผมผมให้พี่นาเป็นพระเอก แล้วก็เป็นพี่วิลเลียมเป็นตัวเอกละกัน เป็นตัวเดินเรื่องตัวเล่าเรื่องครับผมตัวแบบเชื่อมเรื่อง
อ๋อผมให้นัทครับเป็นพระเอกเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบพระรองบทใจดีแบบกำลังฮิตนี่เลยพระรอง
อ่าเป็นพระรองเป็นพระรองคนดีอะไรอย่างงี้
คนดีคนดีของสังคม
ใช่
แบบไวๆนะสมมติ LYKN มีแบบ เอ็ม วี ตัวต่อไป อยากจะได้คอนเซ็ปต์แบบไหนกัน
ฉายที่ทะเลทรายแล้วก็มีเผาอะไรบางอย่างที่เป็น background ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วเราเต้นอยู่
ผมอยากเป็น feel แบบชนเผ่า ไปแคมป์กันในป่า แล้วก็ไปเต้นกันอยู่ในป่า
อ๋อ
แล้วก็จะมี background เป็นช้างเดินอะไร
ที่อยากได้เป็นแบบ action action
อ่า
มีระเบิดอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่นัทเดินถอดเสื้อมาแบบเลอะน้ำ oil สีดำแบบน้ำมันอะไรเงี้ยเออแล้ววิ่งมาแบบ
แล้วคิดว่าจะใช้ ซี จี หรือว่าระเบิดจริง
หน่อยเออระเบิดจริง
จริงเลยเหรอ
ระเบิดจริงเลยระเบิดภูเขาเผาพี่นัทเลยคือ
โจทย์โจทย์ต้องมา เพลงสามเราเศร้าไปแล้ว เพลงนี้อยากได้แบบว่า feel แบบไซโคโรคจิต แบบว่าอยากแบบ makeup อยากให้มีแบบมีรอยฟกช้ำอะ
อ่า
โดนต่อยมา
feel เหมือนร้องไห้ในห้องน้ำ
บูบูหน่อยวะ
ใช่แบบร้องไห้มันก็มีผ่านการร้องไห้ มันต้องมีผ่านเรื่องอะไรที่แบบเสียใจมากๆทำจนทำให้เราแบบโดนทำร้ายอาจจะเป็น sym symbolic แต่ความเป็นจริงของมันคือเราอาจจะโดนทำร้ายในด้านของจิตใจก็ได้
อ่า
อยากได้แบบว่าวัยรุ่นแบบกลางคืนอะนึกออกว่าออกไปแบบออกไม่ออกแบบฉีดสเปรย์กำแพง
Hang out เหรอ ว้า
ต่อไปพี่อยากจะรู้ว่าถ้าจะให้นิยามวงเราแค่สามคำแต่ละคนอยากจะนิยามวงเราว่าเป็นแบบแนวไหน
หนึ่งสองสามเป็นคนไทยครับ
อ่า
คาดไม่ถึง
อ่า
พูดไปเรื่อยครับ
อ่าโดนแย่งแล้วหนึ่งคิดตั้งแต่ตอนอยู่นอกห้องคำนี้ละ
จริงเหรอ
โดนละ น่ารักจัง
อ่า
ง่ายเอาเล่นเน้นง่ายเลย
ความสามารถ นี่